สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาพี่กลองนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะ พี่กลองให้วิ่ง 5 นะคะ ล่างนะคะ มา 5 4 นะคะ พี่กลองเน้นที่หลัก 4 ให้ 49 ล่าง มา 94 บนนะคะ มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าพี่กองจะเดินทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังกันค่ะ
จู่โจมเลย
จู่โจมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่กองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่องวดเลย
มาแบบจู่โจมเลย
เอานี่ท่านผู้ชมสูตรพี่กองธรรมดาล่างเพิ่นได้หากับซีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หากับซี
แล้วเอาหา
เลยเอาหา
ค่ะ เม็ดเดียว
พี่กองจับเป็นผมนะครับผม4994ถ้าจับหาซีนี่มานำกันนะเพิ่นเด่นหากับซี
ค่ะ
51 59 41 49ให้ล่างไปบน
โอ้ยเสียดายอยู่
โอ้เสียดายเนาะ ถ้าตามสูตรกับว่าเขาท่านผู้ชมนะเพราะว่าให้ล่างไปบนโอ้แต่ว่าซีคู
ค่ะ
เนาะพี่กองเนาะนี่
สี่คู่เนาะ
นี่
ซื้อบนกับบวกล่างก็ได้อยู่ ซื้อบนกับซื้อล่างกันบน
เอาบ่เป็นหยังเอาไหม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน
ค่ะ
งวดนี่นะครับแตว่าเด่นเพิ่นนี่แม่นอยู่
ค่ะ
สูตรบักเงาะมาเบิ่งสูตรบักเงาะน้ำกัน
สูตรบักเงาะไม่เบิ่งสูตรบักเงาะ
นี่ครับสูตรคำนวณเซียนหญิงพี่กรองนะครับ FC มันว่าสูตรบักเงาะนี่
ค่ะ
เห็นไหมครับสูตรบักเงาะ
เฮ็ดเรียบร้อย ปรับไม้พร้อม
นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชมให้ล่างหาซีบ่ได้จับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หาซีเพิ่นบ่ได้จับ
ค่ะ
พันจับ49
จับ49 59
49 41
41 51
59จับ49 59 41 51
ค่ะติดเก้า
บ่ต้องรอนะครับออกปุ๊บคำนวณให้เลยท่านผู้ชมนะครับชุดล่างตัวไหนพี่กอง
ค่ะ เอาชุดล่างก่อนบ่
ชุดล่าง
มี9กับ8เน้นที่8หลักสิบ
9กับ8หลัก10
ค่ะ
เน้นที่8นี่สูตรมังเงาะ
เน้นที่ 8นี่วิกี้ก็เน้น4นี่โอ้เน้น5นี่
ครับ เน้นหาผันมา 4
มันสิกลับมา ปัดมา4บัดนี้มันสิเน้นกลับมาทั้ง8บัดนี้ซับกันไปกันมา
ครับ เน้นมาทั้ง8
เน้นมาตัว8ค่ะร่อง9ค่ะบัดนี้
ครับ
หลักสิบ
ชุดล่าง
ค่ะบัดนี้หลักหน่วยมันมี มี8มี5มี3ค่ะหนูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เพิ่มมาเป็น4ตะกี้มี2ตัวหนูเพิ่มมาเป็น
คืองวดที่แล้วนี่มีแต่1กับ9
ค่ะหนูเพิ่มอีก
บ่มี4งวดที่แล้วนี่
หนูเพิ่มอีกหลักหนึ่ง
เด่น5กับ4บ่มี4ได้ท่านผู้ชมเด้อมีแต่1กับ9
หนูสิเพิ่มอีกหลักหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นจับให้51 59 41 49
ค่ะหนูจะเพิ่ม
49เลยไปบน
หนูจะเพิ่มมาอีกหลักหนึ่งเลยเป็น8ค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น4
จับคู่เน้น
จับคู่เน้น83เม็ดเดียว83นี่
ครับคือตรงนี้คือมี88นำ
กะเบิ้ลตัวนี้เด้ค่ะ เบิ้ลไปใส่88นี่เด้
ครับ
83 88ค่ะตัวเน้นมัน
ตัวเน้น
เน้นที่8ค่ะที่ติด8
ครับ
แล้วก็85ค่ะ85ตัวนี้
85
ค่ะแล้วก็39 59 89ค่ะ
เอ้าคือบ่เป็น93คือบ่เป็น95อันนี้8หลัก10
ค่ะ
8กับ9หลัก10บ่
ค่ะ
แต่ว่าคือจับไปหลักหน่วย
ว่ามันเป็นบนหนูเลยสิจับตัวนี้ขึ้นไปค่ะมันจะเป็นบนมันสิเป็นตัวนี้เป็นหลัก10ค่ะ เพราะว่ามันนี้มันเป็นหลัก10ด้วยค่ะ มันยังเป็นบน
ครับ
หนูเลยสิจับ
ก็เลยจับ3จะจับ3เป็นหลัก10
ค่ะตัว
จับ9เป็นหลักหน่วย
เป็นหลักค่ะสลับกัน
สลับกันแต่ว่า8นี่หลัก10อยู่
ค่ะ
แต่ว่า9จะเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับเนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นจะจับหลักเก้า
เน้นล่างนี่สิเน้น8หลัก10ถ้าเน้นบนจะเป็น
3
3หลัก10
ถ้าไปบน
ค่ะ เพราะมันมาทั้งบนทั้งล่างด้วย
เอาท่านผู้ชมบ่าวเถาเลยว่าเอ้า
ค่ะ
ถ้าจับ8นี่เพิ่นจับหลัก10ด้วยท่านผู้ชมเด้อชุดล่าง
เห็นว่ามันเป็น49มันเป็น94
โอ้ก็เลยจะจับ8เป็นหลัก10
ค่ะ
จับ9นี่
เป็นหลักหน่วยบัดนี้
เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
แต่ว่าหลักนี่3นี่จับเป็นหลัก10
ค่ะคันบนเด้นี่
8เพิ่นจับให้88 83 85
ค่ะ
เน้นที่สุดคือ83
83
ตัวร่องคือ85
85
9นี่จะเป็นหลักหน่วยจะได้39 59
กับ89
กับ89
ค่ะเพิ่มมาอีกหลักหนึ่ง
เพิ่มมาอีกหลักหนึ่ง
ค่ะ มันจะได้ทั้งบนทั้งล่างอีกบัดนี้ยังบ่เสียหาย
หาผู้ใดอยากติดบนล่างไว้
ค่ะ
เอาชุดบนในบัตรเนี่ย
ชุดบนนี่มี
ชุดบนว่าเขางวดที่แล้วเนี่ย
ปรับไม่อยู่
ปรับไหม
เอามี6กับ2หลักร้อย
เอาคือจะได้ชุดเก่าคือจะได้600ชุดเก่า
มันได้แบบนี้เด้ค่ะ6กับ2หลักร้อยเน้นที่6หลักหน่วยหลัก10มี3กับ0เน้นที่0หลักหน่วยมี0กับ8เน้นที่0บัดนี้
ชนกัน
มันชนกัน
หลักร้อย6กับ2
กับ2
หลัก10 10ได้0กับ3
0กับ3
หลักหน่วยได้0กับ8
0กับ
นะครับ ชุดบนหลักร้อย
6กับ
6กับ2
ค่ะ
หลัก10
3กับ0
3กับ0
เน้นที่0
เน้นที่0
ค่ะ
หลักหน่วย0กับ8
ก็เน้นที่0
ได้600อีก3ตัวคือเก่า
ค่ะ
เอานะครับงวดที่ผ่านมาชุดบนบ่เขาได้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ชุดล่างนี่49ให้ล่างไปบน แต่ว่าเลขเด่นนี่5กับ4มานำกัน เลขเด่นถือว่าแม่นนะครับ เลขเด่นถือว่าแม่น
ค่ะ
สูตรมะเงาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
จะเขียนให้ชัดๆนะครับ เขียนให้ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะคัดให้ใหม่นะครับ เพิ่นจับให้3ตัว600
ค่ะ 608
608
630
630
638
638
ค่ะ
จับคู่ตัวเน้นตัวใดตัวเน้น
00ค่ะ
เน้น00
00ค่ะ
เน้น00
08 30 38เท่านั้น
08 30 38
สี่คู่
38 83บนล่างก็ตรงกัน
ค่ะ ตรงกันแล้วค่ะ สังเกต
ก็คือจับนี่ได้3
ค่ะ
30 38
00
00 08 ได้สี่คู่
สี่คู่
ชุดบนได้สี่คู่เท่านั้น
ค่ะ มันเป็นบนล่างนำกันมาได้เลย มันหลายๆค่ะตะกี้มีแต่ล่างมันไม่มาบนพวก
คือได้เด่นศูนย์คือได้เด่น00จะมา00ติ
ก็มาแบบนี้เลยค่ะ
งวดที่แล้วก็00งวดที่แล้วก็ได้600นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
หลักร้อย6กับ2
มันมาแบบนี้เด้ค่ะ
ชุดล่างนี่ถ้าเด่นตัวใดชุดล่างนี่เลขวิ่ง
วิ่ง8เลยค่ะ
วิ่ง8เด่น8
วิ่ง8เด่น8
คืองวดที่แล้วล่างให้เด่นหาเนาะ
เด่น5ค่ะเด่น8ล่อง9ค่ะ
บนเดบัตนี่
บนให้ก็เน้นนี่แล้วค่ะนี่เน้น0นี่แล้ว
เด่นศูนย์
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เด่นศูนย์
เด่น0
ศูนย์มามาท่านผู้ชม
มันสิมางวดนี้ก็บ่จัก
สัญจรนะครับท่านผู้ชม
0ล่อง8
บ่าวเฒ่ากับมักเก่าคักอยู่งวดที่แล้ว
ค่ะ
มักเก่าคักท่านผู้ชมคิดว่ามีเก่ากับเก่ามาอีหลีเพิ่นเป็นเก่าซีนะครับผมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
หาผู้ใดมักเป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับเนาะพี่กอง
ค่ะ
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่
ค่ะ
มักคักมักตัวใดงวดนี่
มัก83เนี่ยค่ะ
มัก83
ค่ะ
ชุดล่างมัก83
ค่ะ
พี่กองของเรามักคักมัก83
มัก83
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 หนึ่งคักคือ83
ค่ะ
ล่างนี่เด่นเด่น8
เด่น8 8หลัก10
8หลัก10
ค่ะ8ล่อง9
8ล่อง9
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
เมื่อกี้นี่5ล่อง4
งวดเมื่อกี้5ล่อง4
5ล่อง4มันเน้นที่5
เพิ่นเน้นที่5
ค่ะมันนี่เน้น8ล่อง9
เน้น8ล่อง9
ค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผมบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวยังไงได้อท่านผู้ชมเด้อนะพี่กรองนะครับ 16 มีนาคม 2568 นะครับ วิ่งบนนะครับเด่นบนเด่นศูนย์พี่กรองว่านะครับหลักร้อย6กับ2แต่พี่กองเน้น6บ่พี่กอง
ค่ะ
ผู้ใดมัก2ก็จับใส่เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับ3ตัว 600 608 630 638นะครับชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับตัวเน้น 00 วงกลม 00 เลย
ค่ะ
30 08 38 เป็นตัวร่อง4คู่
สี่คู่บ่หลาย
นะครับชุดบนชุดล่างนะครับเด่น8ร่อง9
ค่ะ
นะครับ 88 83 85 89 เน้นหลัก 8 บ่พี่กอง
เน้นหลัก 8 ค่ะ
เน้นหลัก 8 นะครับ วงกลมที่ 83
ค่ะ
นะครับ ให้เด่นหลัก 8 นะครับ หลัก 9 นี่พี่กองว่าถ้า 9 มา จะมาหลักหน่วย
ค่ะ
นะครับ
จะมาบน
ถ้าไปบน 9 จะเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
ถ้าไปบนจะเป็น 39 59 89 ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ ติดบนล่างไว้
ติดบนล่างเลยงวดนี้
นะครับ ชุดล่าง
เลย
ติดบนล่างไว้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พี่กรองนะครับ งวดที่แล้วเด่น 5 มาอยู่ล่าง
ค่ะ
นะครับ 49 ล่างไปบนไป 94 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ บัดนี้ซื้อบนล่างไว้บัดนี้
เอาให้ต่องวด
ค่ะ
ให้ติดบนล่างไว้
ค่ะ มันจังบ่เสียหาย
ห้ามักท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามักคักมักชุดล่างมัก
83 ค่ะ
83
ค่ะ
มัก 83 สูตรมะเงาะท่านผู้ชม
สูตรบักเงาะ
สูตรมะเงาะจะไล่ตาแน่ สูตรมะเงาะนี่
ค่ะ
สูตรมะเงาะ เอานะครับ แต่ว่า 5 กับ 4 พี่กอง
ค่ะ
บ่ได้จับใส่กันเนาะ งวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่ได้จับใส่กัน
ค่ะ
เอา
วันนี้จับใส่กันกับ 8 กับ 9 อ่ะเนี่ย
ก็ได้จับใส่กันบ่งวดเนี่ย
บ่ มันมีอยู่ในนี่ค่ะ
มีในสูตร
มีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว ค่ะ
งวดที่แล้ว 5 กับ 4 บ่ได้จับใส่กัน
บ่ได้จับใส่กัน นี่มันมีอยู่แล้ว
งวดที่แล้วก็หน่อยคู่นี่สี่คู่หนึ่ง
สี่คู่นี่แหละค่ะ บ่หลายเด้อค่ะ
หังบ่จับใส่กัน
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม ขอบคุณพี่กรองนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ห้ามักกลับไปหาสั่งจองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่าน ขอบคุณพี่กรอง สวัสดีครับ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ